ไหนบ่แล้วแม่นบัดผูกแขนนี่แน่มันก็เบิด
อืมเตอ
สิฆ่าให้คนกินนี่
คันในเมียไม่ห้างบุญสร้างตั้งแต่หลังแล้วเพิ่นเว้า
ถ้า ถ้ามีเวียกมีหยังสิมาซื้อนำเด้อขายให้เด้อจักจักโตจักหยัง
อืมได้อยู่ดอกดำโตดำ
<laughs>
หลายคนละมาถาม
ไก่
เขาเขามา
มื้อนั้นกับหมอนั่น
หลายในบ้านน่ะบ่แพ้พ่อค้าเขาพ่อค้าเขา
เขามาถาม
แม่น
เลาะซุมื้อ
อืม
เขามาถามสองเถื่อ
เออ เจ้าเขาเห็นไก่เจ้าหลายสิดอก
หลายอยู่ เดี๋ยวนี้มันพัก
พ่อค้าเขา
คิดเบิ่งนั้น
อยู่นั่นแต่บ่แล้วนี่ก็
เดียวเบิ่งน้ำมันมีแต่ห้างไข่
แม่นตะชิบแล้วบ่
มีทางไข่เด้
ชิบแม่
หอบหอบตารางทางนี้ทางนี้ก็หอบพี่
อืม
บัดแม่นเลาปงแต่ละแม่นี่อู้ลูกหลายซับ ไก่เราแพ้เด้ไก่
อืม
คัน
ของเจ้า
หลาย
บ่ตาย
แม่นั่นสิบสอง
หนาวจะหน่อยเนาะประตูแห่งหลายเนาะ
อ่า
อืม
มันบ่ตายหนาวนะ
แล้วก็แม่แม่ตัวนั้นสิบสาม
โอ้ ตุจานเอาซื้อหัวหารมาให้มันกินตุจาน
ก็แม่ตัวนั้นสิบ สามสิบปลาย
บ่
หัวหารนั่นนั่นเด้อตุจานถ้าอยากให้มันใหญ่ไวนะ หัวหารเบอร์หนึ่งอ่ะ
มัน
หนึ่งห้าหนึ่ง
มันอยากอันนั้นไหนกินหัวอาหารมันอยากอัน
ฮะ
อันนั้นแพ้ไก่เฮาได้มัน
บ่บ่เป็นหยังตุจานเลย โอ้ยไก่น้อยนี่ใหญ่ไว
เออจักแล้ว
ตุ้ยเด้
อืม
เกลือแต่ไก่น้อยฮะใส่สุ่มเกลือรส
โย
บ่มีหาชุม
เออคักเลยไก่เจ้านี่ยังหมดถ้าว่ากินหัวหารนี่มันใหญ่ไวมันนั่นน่ะ
อืมแม่นอยู่แล้ว ยังดีนะ
หยาบหยาบเลย
เอาเมียผู้สาวซ้ำในงวดสิบแม่บ่
อืม
คันเอาเมียแก่ได้ค่ะ
จำได้แม่ชิบคน
ซ้ำในแม่สิบคน
อืม
คือว่าในนั้น
ความหมาย
จักแล้ว
ความหมายนี่เอาเมียแก่มีอายุหลายนี่เพิ่นเป็นเวียก
เฮ้ยเจ้า
เขา
เป็น
บ่เห็น
ก็เบิ่ง
งานบ่
บ่ในเฟซเขาน่ะ
แยงเฮาดูแลเฮา
อือจ้ะ
แม่แก่
เป็นเวียกเป็นงาน
อืม
หนึ่งเขาประภัยเรื่อง เวียกเฮ็ดเวียกซ่านนี่บ่หาบอกนะเนาะ
อืม
ฮู้จักหมด
ฮู้จักเบิด
ก็เบิ่งที่ในเฟซเขานี่
อันเอาเมีย
อืม
บาดอัน
ชาวนั้นได้ทำได้งวดชิบแม่มันบ่ได้ลูกแม่นบ่
นะโต
อืมได้ลูกหลายมันก็จำได้งวดชิบแม่พู้นแล้ว
โอ้
ปีละคนปีละคนเห็นบ่ค่อยเอาอัน แม่เขาอีกคำนี่ปีละ
ได้บ่
เลี้ยง
คน
ได้บ่ตัวจานปีละคน
เอาเกือบปีหนึ่งสองคนอีกแล้วบ่
เลี้ยงบ่กุ้ม
ป๊
สมมุติว่า
ไปแล้วน่ะ
าดโต
มันได้เดือนแปดเนาะได้ลูกเดือนแปดนี่ ปัดปีใหม่มาบ่ทันฮอดเดือนแปดนะบ่ทันฮอดขวบเดือนเจ็ดบ่เดือนหกมันได้อีกแล้วนี่
อืม
อืม
มีแต่สิบเอ็ดเดือนนะบ่ฮอดปีจ้ะ
ออก แปลว่าอันออกมาตั้งแต่ อันท้องนั่นลูกมันออกมาแต่ท้องนั่นบ่ได้อยู่ท้องเป่าฮอดท้องเดือน
มันสิบ่กินนุ่มคนละเบื้องญาติกันนอกกับอ้ายยำย่างยำย่าง
เอ้า บ่ยับยั้งได้ลูกข่อยอัน
ซ้ำมัน
อันแรกเขาว่าขวม
เมีย
หมู
ม่านคาด
ข่อยได้อัน
ญาติอัน
ออก
ลูกแต่ละคนนั้น
นุ่ม
อ
ได้
แม่เพิ่นบ่บ่
า
ขวมม่านคาดออก
ตู้นี่
จนไปขอขอเงินนำยาคู่ในวัดมาชื่อน้ำนมให้ลูกกิน
เลยนะ
โอ
แม่นบ่ตุจาน
ค้วามมันบ่มีนั่นแต่
ย
ค่อม
ข้าวนั่นได้
เนาะ
ค่อมม่านคานออกบ่ตุจาน
เออเออนั่นนั่นแหละ
ป๊า
เพิ่นว่าว่าชื่น
ลูกนี่คาดลูกนั่นออกมาแล้ว
ชื่นพื้นเดียวได้ลูกสองเถื่อนะ
โต
เมียข่อยนะ
เอาที่ก็รอดเนาะมันอาจจะได้แล้วบ่
มีเรื่องกะลีได้
บ่แม่นว่าเอาทีบ่ทีมันเป็นน้ำข้น
แต่กี้นี่บ่ได้
มาอยู่เถียงนี่นี่
ได้น่ะ
ยันบ่ได้กินยาคุมเนาะ
นี่ อัน
มันเป็นน้ำข้น
แม่น
นี่นี่นี่
บ่แม่นแต่ข้าวข่อยก็บ่ได้กินคือกันหักแต่ข่อยหางข่อย
เห็นบ่ อันหากกัน
เป็นน้ำ
หากไม้
สามปีสี่ปีข่อย
เออ
หากไม้เจ้านั่งนี่
จังได้
เป็นน้ำเชื่อแนวเฮาอะเนาะ
เออเป็นน้ำข้นมันเป็นน้ำแนว
เชื่อแนวที่ก็ที่แท้ๆได้
บ่ในบ้านเราก็รุ่นก่อนก็อยากลูกหลายเนาะ
ฟาดได้ บ่แม่นว่าเว้าฟาด
แม่น
เจ็ด
ว่าอ่
ลูกดก
แปดคน
าบักแป้งอีนางน้อยเนี่ย
สิบปลายคน
ผัวมันจนว่าข้อยเป็นตาอายได้หมอ
ผู้ดีอันลูกเล่าหันกับไล่แล้วอันถึง
ผู้บางคนเขาสิว่าข่อยคุมเฮ็ดในหมอกรรมนี่มัน <laughs> เมียมันก็เมียมันหันขวมม่านคาดออกขวมม่านคาดออก
คู่มื้อนี้ก็
เออ
เออ
คันว่าขึ้นไปแถวเซปูนขึ้นไปแถวนี่ก็
มันน่ะมันเป็นแต่ละคนมันว่า
ยังอยากที่อยู่ได
เอ
มันบ่แม่นที่ว่าเป็นนำอันนี้ดอกมันว่า
อ
มันเป็นเอง
มีอยู่อยากคุ้มหาเขาบ่กินเนาะพ่อแห
เออ
เงือดคือกันเนาะเป็นจั่งใด
หัวเพ่งหัวกระปั๊มอยู่ลูกนี่หาคน
อืมมันนั่นแบบว่าเขาอะมันมันเป็นนำอันนี้เขาหั่นแหละเป็นนำโรคเขาเพราะผู้มันอันนี้ดีมันก็อยู่ท้องเปล่าได้แต่เดือนหนึ่งสองเดือน
อืม
แม่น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 
อ่ะ ผู้มันมักมีว่าสิซะ
เมียคอย
ผู้ผู้อยู่ง่ายเนาะแม่ป้าเนาะ
อืม
แม่ครับนี่ชื่อ
หาบัดคือ
ผู้ที่ว่าอยู่ง่าย
บ่ทันฮอดนั่น
ข่อยนี่ผัดบ่ได้เด้สี่ปีห้าปีข่อยจังได้
สองเดือนท้องเป่านี่
อืม
สี่ปีข่อยจังได้ผู้หนึ่ง
ได้โลด
อืม
ได้โลดนั่นไหน
สามสี่ปีนี้ว่ารู้จักความได้ลูกใหญ่เลยเนาะแม่ป้า
สามปี ใหญ่จนเอากันเป็นหั่นแหละ
อืม
แต่ค่อมม่านคานออกนี่ก็อยู่
มาดูให้ มาดูให้โลด
โอ้ย ลำบากแหล้วถ้ามีแต่ผัวกับเมียนี่สิกินหยังนี่เอ้า
เสียงงัวๆได้เนาะ
เออ
สิสิหาแนวใดอันนี้
ว้ายผู้ทุกข์แน่ก็จนนั่นนั่นอยากล้มอยากตายได้ซ้ำสิใหญ่
อ๊าโต
มีแต่หนังทมกระดูกแหล้วผู้เป็นแม่นี่
เออ
เออ
ลูกเต้าเห็น
บ่ได้ เราเราบ่ได้จ้อยไปได้ได้นายนี่
เลือดเห็นยางยางยาง แม่ยุคของเขาอุดมสมบูรณ์แนวอยากได้กินครบถ้วนเนาะ
พ่อกับ พ่อก็สิยากอะนะสิไปหาจั่งใดน่ะหา หากบหากินก็ได้
ค่อยบัดอันนั้นเนี่ยได้กับเมีย
มัน
ลูก
คัน
มัน
น้อย
ว่าได้ลูกแล้วค่อย
บ่เว้าแต่ว่าความกินน่ะบ่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่นี่เจ้าก็ลำบากแหละบ่จัก
นั่นได้
ลำบาก
บ่จักอยากเลี้ยงลูกแน่บ่จักโอ้ยผู้บ่มีแน่หานั่นหา
อืม หลายอันหลายแนว
คัน
เห็น
นี่แน่
ว่าคนหน่อยนี่บ่เป็นบ่เป็นแต่เอาที่หรอก
บ่อี
หากแต่ว่าบัดใหญ่
ว่าเนาะ
อืม
มาบัดหลายคนจังซั่นบัดใหญ่มาก็สนุกอีได
อีอยู่บ้านกังนี่นั่น ค่อยบำรุงเมียผู้นี้ผู้
สนุก
บัดใหญ่มาสบาย
น้อย
ดี
เออสนุกบ่อึดแต่ผู้เฮ็ดให้กินบาดนี้
เพื่อจะมันหัก ตอนต้นแล้วมันถูก
เออ
ลำบากตอนต้นสบายตอนปลาย
หนัวหนัวซ้ำหนองอึ่งบ่แล้วนั่น
เออ
ทมิดนะ
อืม
บัดคือข่อยนี่ผัดลำบากอีกมันน้อยได้ น้อยคนได้กับผู้รันไปหันไปนี่เบิดล่ะ
เอ้ยพอดี
บ่คันว่าครอบครัวเฮาอุดมสมบูรณ์นั่น
เขาหลายคนเขาก็สบาย
บ่ได้แม่ป้า
ก็สิใครอยู่เนาะพ่อตุ
ก็ธรรมดา
เออ
คันแบบ
แล้วสามคนบ่เจ้า
ครอบครัวทุกข์ยากนี่นะ
อืม
พอดีแล้ว
เอาที่หลายบ่
เออกระทุกยากนี่
แม่ป้าเอ้ย
ไหวเฮาว่ะ
โอ้ยเต็มที่เลยแหละ
ลูกเต้าสามคนก็พอดี
ย่านนั่นผู้เป็นแม่นี่เหลือแต่นางทบกระดูกเนาะ
ปกติก็สี่ชายสองหญิงสอง
อืมอืม
ก็มาตายผู้หนึ่ง
อืม เสียผู้หนึ่งเนาะ
เพราะ
ก็จังว่ายังสาม
ค่อยผัดบ่ได้จนปานใดคือว่าแล้วปานนั้นยังขาดจันบาบวชอยู่ในวัดนี่
ยังชายสองหญิงหนึ่ง
จะไปขอเงินนำลาวได้
โห
มัน
มาชื่อ
อืม
ซั่นแหล้วคันมันทีเนาะลูกที
นมให้ลูกกินน่ะ
ที่แฮงเด้ตุจานก็
แต่เจ้าก็ทุกข์แหน่บาด
เทื่อละแต่ข้าวนั้นนมมัน
เจ้าหาบ่ทันแหล้วบาดนี่
แม่นแม่ป้า
นมมันอันนี้นั้น
หาเงินบ่ทันแหล้วหั่น
ปองหนึ่งชามพันกีบนะ
ว่าแต่ไผนะ
ชามพันกีบ
สามสิบ
รุ่นข้าวหาบข้าวปองหาบข้าวไปขายย่างลัดไปตลาดชะโนวะแม่นสิธรรมดา
เออ อืม
รุ่นนั้นบ่แม่นกินนมป๋องนมมะลิหั้นแหละ
อืม แม่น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 
บ่แม่นอันนั้นได
บ่มีดอกนมพุ่นคือเดียวนี้
ยังบ่ได้มีเฮานมชำนะเนาะพ่อตุ
แม่น
บ่บ่มีดอกนมกระจอกกระชอย
มีแต่นมป๋อง
นมนมป๋อง
อันนู้นมันนี่นี่นี่บ่ทันมีดอก
นมกล่องนมแกงยังบ่มีดอก
นมกล่องนมแกงบ่มี
บ่มีป๋องดอกมีแต่แบบนมมะลิหั้นแหละนมอันนั้นนมนมมะลิ
นมงัวเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
เออนมง่วงนมมัน
อืม
อันนั่นแหละ
ถ้ายากนะหั่นกะเนาะ
เออ
เป็นตองนั่นแหละ
ถ้ายากดอกอัน
ป๋องหนึ่งสามพันกีบ
เออแม่น
เออโตะ
คอยชื่อนี่
นะนมอันนั้น
ป่องละสามพันกีบ
มาให้ลูกคอยนี่
แต่ว่ามันบ่แม่นบ่แม่นบ่มีนมฝุ่นคือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เฮามีแต่นมฝุ่น
แม่นคุมื้อนี้มีข้าวมีนม
มีบ่เออ
ผงคุมื้อนี้นะ
อันนั้นบ่
ว่าแต่เจ้าหาเงินได้คุมื้อนี้
อืมอืม
เออ
มาซอยเลี้ยงนะ
อืม
อยากเอาเป็นสิบคนก็ได้คุมื้อนี้
หากแต่ว่าเลี้ยงลูก
แต่เจ้าหาเงินเก่ง
เขาเจ้าหาเงินเก่ง
เดี๋ยวนี้นี่
เออโตะ
เลี้ยงลูกเดี๋ยวนี้เลี้ยงด้วยเงิน
ลูกไผลูกไผเอามาโฮมอยู่หม่องเดียวก็เลี้ยงได้คุมื้อนี้นะ
เดี๋ยวนี้
เอาแล้ว
คันมีเงินนะ
บ่แม่นว่าเลี้ยงด้วยเงินย่อยจังเป็นเพิด
อืม
ผ้าอ้อมผ้าเกียเสือแพอู้มีแต่เงินทั้งนั้นเดียวนี้
ทุกมื้อนี่
เงินแล้ว
เออ
เลี้ยงลูกด้วยเงินได้
แม่ป้า
เออ
เพื่อสิใหญ่นี่
บ่จักนมบ่จักแม่นหยัง
อ้าโธ่
ข้าวต้มข้าวนมมีแต่เงินเบิดทั้งนั้น
หนักหน่วงบ่
นักหน่วงมื้อหนึ่งนี่
เออ
ห้าสิบนี่
บัดคือแต่กี้เฮาอะใหญ่ก็
บ่อยู่
บ่
ใหญ่
บ่กุ้มคำเฮา
คุ้มแหละ
อยู่
เขา
ลูกเฮามาโรงเรียนผู้น้อยนะหกปีนะ
แล้ว แม่นลีแหล้ว
กินแต่ข้าวกับเงกับนมเบิดเท่านั้น
ไปนี่สิบคาบหนึ่งนี่มาเอาของแม่อีกอยู่เฮือนนี่
อือ
อืม
ตอนแรกอีกสิบอีก
แม่นลีแหละ
เออโตะ
ก็ยังว่าเลี้ยงลูกซุมื้อเลี้ยงด้วยเงินคันบ่มีแม่นตาย
ยากอยู่แหละ
กินเก่งนะต้มขนมข้าวนี่บ่อยากกินกินแต่ข้าวต้มขนม
เก่ง
อืม
นั่นแหละเล็กน้อยนะ มันสิกินข้าวต้มขนมไปแล้วก็แล้วบ่ค่อยกินข้าว
ก็จะว่าเขาว่าคันไปว่าลูกทีแน่คันคือซุมื้อนี้มันตายโลด
อืม
ลูกทีๆคันแม่นว่าเออโอ้ย
นี่สี่ห้าปีเนาะแม่ปะ
โรคพยาธิก็แทรกซ้อนหลายกว่ามื้อนี่เนาะ
อืม
ตะกี้บ่ได้ค่อยยันนั่นได้
อืม
ก็แม่นแต่ว่าบ่สู้ว่าสร้างว่าเพิ่นเนาะ
เลี้ยงเลี้ยงแบบ เลี้ยงตามบุญตามบาดีได้เด็กน้อยตะกี้นะ
แต่ก่อนนี่ มีอันอันนั้นเนาะ ไข่หมักแดงไข่ เป็นนั่นเป็นนี่เนาะ
แม่นมีแต่ใช้หากไม้หากยาพื้นเมืองอะไร
โอ้ยแต่
ซุ
ก็แล้วไป
กี้เฮาคันว่าเจ็บ
มื้อนี้เพิ่นจักหื้อจักยาเนาะ
เอา
ท้องก็ว่าเปลือกบักม่วงก็ซอเพราะว่าเออ
ก็คือค่อยเว้าสู่หมู่เจ้าพังนั่นแหละ อายุสิบเอ็ดสิบสองปีอันมายิงตะกี้นั่น
กิน
อันไปอันเลี้ยงงัวนำกันบัดที่ลงอาบน้ำป้าเปื่อยลูกหีกูลูกกูตูบอยู่ชื่อว่าไหนท่าน
อืม
ผู้ชายกา จนว่าสิเป็นหมอย
เรื่องลูกเรื่องเต้า
ยังไล่ยอกกันอยู่ในน้ำมันคือกูมือนี่ขอยยัดมันมาน
<laughs> ก็อี
เอออันไปเฮ็ดแบบนั้นน่ะ
เอาผัวแล้วคุมือนี่ซำนั่นน่ะ
เออ
เขาเอาแล้วตุจานเลยมาสิบสองสิบสามเลย
มานแท้
เออ
แม่น
แต่กี้นั่นโอ้โหบ่จักฮอด
เด้อ
สิบสองสิบสามน่ะหาได้เอาแล้ว
เชิงกันนะ อันผู้ชายก็ดีบ่จั
แม่น
เออจัก
กเชิงฮอดมันยิง
ซ้ำเจ็ดแปดปีนี่ยังอายแต่ได้
อายอายอาย
สะอาดเดียวอันเป็นอายแต่ได้เดียวนี่
เจ็ดแปดปีเดี๋ยวนี้นี่เขายังเฮ็ดสาวเลยเด้
แม่นแท้คุมือนี่นะ
เออ
เด็กน้อยฮะ
เป็นอายแล้วเดียวนี่ เออไปก็แค่นี้แหละนี่
มือเนี่ยโอ้โห
เออเด้อเนาะ
แต่เชิงมันชักนะ
บัดแต่กี้เฮาหันโอ้ยสิบสองสิบสามก็คือดาวานแล้ว
อืม
ดีบ่ดีดินบ่แค่นั้น อันนั้นเซยตีดินบักคานควาย
ดินหมากดินหมากงัว
งัวด่าง
งัวด่างดิน
เออ
งัวด่าง
หมากงัวไม่ด่างบ่
เออขโมยลักควาย
เออ
เออเล่นบักขี้งูด่าง
เด้อ
ขโมย
ดินหมากขี้
ลง
ลักควาย
งัวด่างตะกี้
อาบน้ำเออเออตะกี้นั่น
เออ
เล่นใน
เออ
เด็กเนาะ
น้ำนั่น ค่อยนี่นะไปนี่
จนใหญ่ผู้ใดบางคนก็จนเป็นนั่นเป็นชาวเป็นชาวก็ยัง
อืม เอาสิบสองสิบสามก็ดินไล่
เออ
นั่นอยู่ได
แล้วซ้ำนั่นน่ะก็ดิน
เป็นบ่าว
อ
เป็นนั่นไปสัง
น่ะ
ืม
อีก
ไปย่ำอันนี้ก็ดินพักกันดินอันที่ต้นน้ำอาบน้ำก็ดินบ่งอกันอยู่สิ เฮ้อ
อืม
ก็แม่นคือละวานแหละดุนแตะกี้นั่น
คู่มือนี่ ตะกี้นี่
แม่นแม่นแม่น
เออ บ่คือเดียวนี้ได้
ตะกี้ก็บ่ได้คอยใช้เงินใช้คำพอปานใดหาว่าเนาะ
อืม หากบ่ได้ใช้เงินดอก
คือทุกมื้อนี้ป้าโธ่ ว่าแต่ออกออกจากเฮือนเลย
ยากเนาะ
ซื้อข้าวต้มข้าวหนมเฮายังบ่ได้ซื้อนะแต่กี้นะ
เออ
แต่เงินโลด
เสื้อผ้าหน้าแพรเอาสิ้นพื้นเดียวเสื้อตัวเดียว บ้านว่าได้ข่อยบ่แม่นเราเว้าเด้อรุ่นข่อยเป็นสาว
เออ
สิ้นสิ้นนี่แม่นสิ้นต่ำ เสื้อนี่ก็แม่นต่ำต่ำแพรกระโดแพรตาน้อยนี่มาตัด
อืม
คิด
ตัด
ตัด
เบิ่ง
หยิบเอา
ตัดเฮ็ดชิ้นเฮ็ดเสื้อเนาะ
เออ
คิดเบิ่งเฮาบ่ได้มีไฟฟ้าเฮายังอยู่ได้นะตะกี้น่ะ
อืม ไป
คุมื้อนี้อยู่อยู่ได้ก็ ต้องใช้ไฟโคมมาอย่างเยื้องได้คุยทุ่งมาหยังได้
โอ้ ยเจ้าเคยแจ้งแล้วมาอยู่กับบ่มีอันนี้เจ้าก็คือจังอึดอัดมุดมัดแท้ๆว่านี่เออ
แม่น
แม่นแล้ว
ไปมาโลดไปทุ่งเรื่องเขาไปมาโลดโอ้ย
แต่กี้เจ้าก็ไฟฟ้าก็บ่มีมีแต่ตะเกียงกระบอง คันว่าไต่กบก็เฮ็ดเกิ้งพุ่นไต่
อืม
ข่อยอยู่หน้าบ่แม่นว่าเว้าได้อยู่หน้าแตะกี้ดอกฝนตกเนาะห้วยทุบไม้ไผ่จังซี่ติ ทุบแล้วก็ จูด
จูด
เยื่องกบ
โอ
โอ้ยเป็นกระสอบสองกระสอบกบนั่น
้ ขนาดทุบไม้ไผ่จูดเยื้องซื่อๆเด้น่ะ
เออ อืม
มันหลายมันคือทุกมื้อนี้อะเบิ่ง คนเอาเบิดแหละ โคมกับโคมมันนั่นเบิด
นี่คือ
เพื่อสิเบิดโคมโลดกบสูญพันธุ์
บัดซุมื้อนี่มันเอ่อซุมื้อนี่ซ้ำจะสิเอาโคมไปเยื่องนี่ยังหาบ่เห็นแล้วบ่มี มันลับเบิดอ่ะ
แม่น
เออ
ซุมื้อนี้คนขุดฮอดตอนคืนเลยป้าเอ้ยหาเยือง
อืมมันบ่มีดอก
ตุจานจะไปขึ้นกอให้บ้านบ่น่ะตุจาน
เจ้าเด้
เออโต
ขึ้นเอาหยัง ไปตัดอีกบ่
คือขวกขวกอยู่ขึ้นไปตัดไม้ไผ่บ้านนี่บ่
แล้วบ่ขึ้นดอก
ขึ้นแล้วเราแงนอยู่น่ะ
ยังยัง ยังเหลืออีกเป็นลำพุ่น
เด้เหลืออยู่
เออ ปลูกไว้หมดเนาะสองกอไม้ไผ่บ้านสามสี่อันนั้น ไม้บงอีก
อืม
แต่น้ำหลายบ่
แกง แม่น
อันนี้นี่นี่เจ้าเพิ่นสิปลูกเพิ่นนี่จ้ะ
ไม้แกง
นอนไว้แกงก็ได้ยามน่ะ
ไม่อันนออีหยังเนาะ
นอนบง
นอบงเนี่ยเนาะ
นอนบง แม่น อืม มีไรกันทั้งพุ่นเนาะเราปลูก
เออบัดบัดก็ตัวนั้นมันไม่ได้
อืม
ตัวนี้ไม่บง ข่อยบ่จักข่อยมาแต่อีหัวเพิ่นว่าไปเอาหน่อไม้ได้มาแกงฟาดมาเอาหน่อไม้ <laughs> แกง
เอ้าเอ้าอยู่บ้านนี่แม่ป้าบ่ได้เอิ้นคือกันบ่
เออบ่แล้วมันบ่มีไม้บงไม้แบงเนาะ
มีหน่อไม้ยังสาวหน่อไม้ไผ่หน่อไม้กระสะบ่
ฮะ มีแต่แบบหน่อไม้หวานหน่อหน่อหวานหน่ออัน
น้ำไม้
หน่อนะเขาปลูกกันบ่
นั้นหน่อ
อืม
เออหน่อหวานเขาปลูกนั่น กับเออ
หน่อไม้ไผ่
ไม้ไผ่บ้านไม้ไผ่สังไผ่หั่นมี
อ่า
หน่อไม้ไผ่กินยุงกินยิงบ่
บัดนี้ หน่อบงจังซี่นี่มันผัดบ่มี
หน่อไม้ไผ่ใหญ่ๆนะ
เนาะ
เออ
ไหวเพิ่นว่าหน่อไปเอา ไปเอาหน่ออันนั้นเพิ่นว่า หน่อไหลมาแกงเบิ่งเพิ่นว่าสิ
ห้องบ่คือกันเนาะ
เออ ไหวเขาก็ว่าก็ไม่ไล่เขาก็ฟาดตัวเด้หน่อไม้
ว่าจะเป็นหน่อไม้นะเนาะ
โอ้ยเราว่าไปเอา
อืม
<laughs> แต่ว่าให้ไปเอาหน่อไม้ได้โหไปเอาหน่อไม้อันนี้แล้วว่าห่วยตัวได้หน่อไม้ได้เจ้าเองวะ ตัวได้ <laughs> ข้อยก็ว่าหน่วยใดข้อยก็ฟาดตัวเด้ข้อยโอ้มันบ่สูมีในหมู่บ้าน
ต้นขามนี่ใหญ่ไปนี่ยังบ่ได้เป็นหมากเลยเนาะ
ไส
ต้นขาม
มันห่มหลายข้อยว่ามันบ่เป็นดอก
มัน
มัน
มันนั่นแล้ว
มันสูงเหี่ยวมันยังบ่ทันเป็น
เออมันเหี่ยวไปมันสูงมันห่ม บ่เป็น ปีนี้บ่เป็นเห็นบ่บ่มีฮอดหมาก
นี่เห็นมาหนึ่งอะ
โอ้ย
อีกหลายปีพุ่นจะเป็น
ขามหวานบ่
เออมะขามหวานติแล้วว่ามะขามหวานมันหาว่ามันบ่เป็น
อีกหลายปี
ขาวหวานซ้ายโค้ง
หลายปีพุ่นแล้ว
บ่เป็นเห็นบ่หั่นหน่วยหนึ่งสองหน่วยเท่านั้น
อืม
นี่อีจัง
หรือว่ามันสิต้นใหญ่กว่านี้บ่จั่งสิเป็นหลาย
แล้วว่าปี ปีกายปีซืนแล้วว่าเป็นเด็กน้อยสั่นลงแล้วเป็นกระสอบสองกระสอบแล้วว่านี่บ่มี
อืม อยู่
เป็น
ปีเป็นหลายสิเป็นอยู่
ไสก็บ่ค่อยเป็นได้มะขาม ปีนี้
ของข้อยอั่นมะขามส้มหั้นเป็นบ่หลาย
อืม
ไปเอาใหม่
มาเฮ็ดหยังตู้จาน
เฮ็ดหัวกันได้
พู้นสิมาแปลงหัวคันได
อืม
หัวใดขึ้นนั่นไม่เลยนะ
อีกแล้วบัด
โยมื้อวานนี่ขึ้นแป้งอันนั้น
เอิ้ดโต
กระเทิดสิตกตาย
<laughs>
โอ้ยบ่เอ้ยบ่ตัดเอาใหม่บ่ได้ดอกสั่นโพดแท้
ตกก่อไผบ้านบ่แห้งแล้วเนาะ
มันหักเลย
เอิ้ดโต
หัวกันได้ช่องอันอันตัวหนึ่ง
มันมันดอกแล้วมันเก่าแหละ
อืม
อืม
ถือฟ้าถือฝนห้ำมันก็คือว่าแหล้ว
นั่นแหละจังหวะนี้เฮ็ดใหม่
มันผุมันพังตามอายุสังขารมันหั่นแหละ
เออ ตัวนั้นยาวตัวนี้สั้น แล้วกายขึ้นอันนั้นแล้วกายขึ้น
ไว้ไว้ไว้ใกล้ขึ้นก่อไผบ้านเนาะ
เออกายขึ้นก็ไม้ไผ่
อืม ไม่มีน้ำขึ้นไปตกพอแห้งแล้ว
<laughs>
ทางขึ้นไปแล้วแล้วทางแต่เงาไม่ได้ขึ้นไป
ทางน้ำออกบ่
โอ้ยขึ้น
เอา วันนี้จ้างเขามา
ทางงาม
เฮ็ดใช้ไฟให้หันแสนหนึ่ง
ต่างจ้างเขาหามไม้ขึ้นมาหั่นเด้หั่นเด้ไม้
เออ
เขาหามกันมาแล้วเขามาฟังให้แสนหนึ่ง
จ้าง ก็มาฝังหามขึ้นมาแล้วเขาก็มาฝังนี่ของมันปงอยู่หั่น
เออ
แสนหนึ่งตัวเองก็มาเฮ็ดหัวว่านี่
เออ
โอ้ยจนค่ำได้เว้ยจังแล้ว จนบ่าย
เพิ่นมาเน่งสายไฟบ่ลักไฟมันอย่าตกเนาะมันต่ำมันนั่น
อืม อ้าวมันตกจะไปตั้งตกลงเบิดหั่นติมันกอดลง
เออโต โอ้ เน่งมาไกลเติบได้จากบ้านนี่ก็ได้
โอ้พูนติพูน
เออบ้านอยู่ทางพู้น
แต่ห้วยเมาบ่ ถ้าดึงมาทางห้วยเมา
เน่งมาไกลเติบ
อืม
มาทางห้วยเมากุดแข
แม่น
เออ
มันห่างมัน มันสิบ่ฮักว่ามันไม่ออกปลายมัน
หักดอก
ไม่แก่มันเป็นทางดอกมันสมัยอันเดียว
โอ้พี่น้อง คือจานเฮ็ดอันนี้
มันหักลงหันโว้ยเวนอีกแล้วนะ
อันเดียวว่าจะจานอีกหนึ่งได้จ้ะ
หืม
อีกอันหนึ่ง
เออหาเอาตัวหนึ่งก่อน
เอาต่อมันนะใครมันจึงอันหนา เนาะ
แล้วก็
แล้วทำได้มัน
เออ
มีเด็กมีร้อยครั้งเลย
รุ่นลูกหลานนี่เฮ็ดบ่เป็นดอกบ่ไผเอ้ย
โอ้ยข่อยมีทหารไม่มาแต่กับบักบักพักไม่กลมมาแต่กับบักพักเล็กแต่ปูตอกใจตอกใจแล้วข่อย
เออไม่ได้เฮ็ดได้นั่นในตัวจานเลย
มันจะได้เจาะได้แจ้ไปที่ เฮ็ดบ่เป็นเจาะไปที่
เอา เอาไม้กาดเอาแบบนี้เด็กตะปูตอบเลย
บ่แล้วก็
ไปเจาะนั่นเฮ็ดบ่เป็นเด้ลูกหลาน
ไปหาตัดไม้วิกมาได้ก็ บักพักบักพักก็เอาไม้ตะปูตอกใจตอกใจแล้วก็
เออ ขึ้นเฉย
โย
นี่จานแล้วมาเจาะเอานี่นะใส่ปอง
เจาะเอาแล้ว เฮ็ดบ่ได้ขึ้นกอไม้นี่นะไปหั่นไปนี่เฮา อยากเอาเฮ็ดนั่นนี่ก็สำบายได้เฮา
เจาะนี่
เฮ็ดได้เนาะขึ้นได้
ไม้สังไพใครอยู่เนาะลำใหญ่เนาะ
นี่
มันบ่มีไม้ไผ่ใหญ่นะ มีอยู่ไม้ไผ่นี่
มันมีแต่ลำน้อยดิ
ถ้ามีก็สมไฟเพิ่นมันหาบ่มีลำใหญ่ลำน้อย
พอจุไผ่ก็มีอยู่นะ มันบ่มีลำใหญ่ดอก
แต่ไม่แต่ไม้ไผ่บ้านยังลำบ่ใหญ่เนาะ
อืม
ลำน้อยไม้ไผ่บ้านก็ลำน้อย
ในบ้าน
เป็นน้ำแนวเป็นน้ำสายพันธุ์นั่นนะ สายพันธุ์น้อยนะ สายพันธุ์บ่ใหญ่
บางบ่อนเลยเนาะ จะทำทำนี่แล้วบางบ่อน
เฮ็ดบ่ได้ขึ้นนั่นมันก็ยากนะ
บ่ได้บางอันนั่นสำคานี่ได้
ๆโอ้
ใหญ่เนาะ
ยคือว่าคอยพี่
น้ำหน้าข่อยสำคาสำคานี่ยาวลู่ละ
แม่นบ่แม่นปะ
ไม่หยังอะนะ
ไปบ้าน
ไม้ไผ่บ้าน
เออ
ใหญ่กว่านี้เพิ่นว่า
ลำใหญ่กับ
นี่ก็ได้อยู่แล้วก่อน
ลำใหญ่ ลำใหญ่ลำน้อยนะหาแต่ส่วนหลายมันจะ มีลำใหญ่นะ
บ่ได้ปลูกไว้กอกอไม้กอนี่บ่ได้ปลูกเลย
เห็นได้จ้ะอาจารย์
เอาตัดไม้กอนี่ลงมาแล้วมา มาเฮ็ดต้นเนาะข้อมันวันนี้เนาะนี่
เออ
ข้อมันวันนี้ตัดนี่ตัดนี่เลยทิ่มเขาหัน
อืม
ทิ่มปั๊ม ปัดมันแล้วเราเห็น เห็นป่งมาเอาป่งอันต่ออันข้อมันนี่ไหนเอาเลย
เออเกิดเกิดเองเนาะ
เลย
เออ
มันมีตาเนาะ
รักษาเมียนกันเลย
ตุจานเพิ่นว่าปลูกไม้ไผ่บ้านไม้หยังนี่อายุบ่ยืนบ่เพิ่นเว้านะ
เออเฮาก็มี อันนั้นแล้ว
เนี่ยได้แก่น่ะ
มี กลแล้ว
เฮ็ดได้ได้กลนะตุจาน
สมมติว่าเฮาปลูกไม้เนาะ
เออ
ปลูกแล้วนี่ปลูกขอไม้ปลูกแล้วแล้วเฮาก็ จับกัน หินพวกนี้มันหนักๆเนาะ
เออ
เฮากองก้นวันนี้แกว่งขึ้นหลังนี่ แกว่งไปวันนี้เลย
เออ
พุ่นเด้อหันกอไม้นี่ อันมึงป่งไปฮอดพุ่นแหละมึงกอมันมึงป่งไปฮอดพุ่นแหละกูจังตายเด้อ
อา
จังเอาไม้กอ่นี่หามกู แค่นั้นได้กลมันนั่น
เออ แนวนั้นเนาะ
เออบ่แม่นว่า
เขาได้ยินเพิ่นเว้าอ้าวเฮาว่า เออเฮาว่า
นั่นกลมันอันนั้น
เพราะว่าตะกี้เพิ่นสิเอาไม้นี่หามเด้เนาะ
เออแปลว่า
ไม้ป้องนี่หาม
ไม้นี่พอหามหามคนแล้วมันตายนะคนนั่น
อืมอืมอืมแม่น
ชี้นะ แต่เฮากลเอาบ่นี่เอาคำคันมึงสิให้กูมึงมึงสิหามกูก็ให้กอไม้นี่ฮอดพุ่นเด้อกอมึงนี่
เออ บัดนี้จักเถิงบ่ได้มันสิฮอดเนาะมันบ่ได้ฮอด
จังให้กูตายมึง เออจังหามกูไป
น้อยพี่มันบ่ฮอดดอก
เพื่อมันสิฮอดพุ่นนั้น จักปีเจ้าวะ
จักปีเป็นร้อยยังบ่ฮอด
เออ ร้อยปีกับมันบ่จังฮอด
บางเที่เราเอาจับในหน้าก่อนยังไม่ทันได้นั่นตกบุกใกล้
บ่เกินแน่
ใกล้ตีโดน
คำมันใหญ่แท้บ่เกินว่าหนึ่งเนาะว่าไป
แม่นเกินว่าหนึ่งสองว่า
เฮ้ยอีกแล้ว
เวทอีกแล้วเนาะ
นั่นแหละอาจารย์เด้
เออ
นั่นแหละจังหวะ
ตกปูใกล้ตีโดนว้ายไป
เออ เฮาก็คนเฮาแหละเฮ็ดหยังก็ดี
ไม่หยังคือกันบ่ตัวจานเฮาต้องเฮ็ดในนั้นบ่
เออ
ไม้จังไผไม้หยังคือกันบ่
มีเบิดไม่หยังก็ตาม เฮาต้องเฮ็ดเนี่ย
ไม่ไม่ไพ่นั่นขอยบ่ได้นั่นขอยปลูกนะขอยยังว่ารถคาว่า บ่ฮอดพันลำ บ่ให้ผู้ปลูกเป็นหยังวะ
อืม
เออโต
เออ ขอยปลูกหน้าๆสามสี่กอได้
โชคนี่ค่อยก็เป็นหลายแนวได้โชคเหล้าโชคเฮือนเขาเป็นบ่ได้
พันลำ
หักโชคเฮือนนี่บ่จักอันนั้นปานใด พ่อเฮียนนำพ่อนะ
โศกเสาเฮือนเสาหยังนี่บ่
ปลูกแต่เหิงได้
บ่แล้วโชคกันกับทอดนี่แหล้ว
บ่พอฮอดซาวลำ ปลูกสองปีได้
โชคกับทอดเฮือนนี่ คือกันกับอัน
ปลูกไม้จังไผนะบ่บอกกับไผ
เออเฮาจำมันเฮาลงนานี่แหละก็มีมีความเว้าได้
แม่น ปลูกง่ายมาจากไผได้
โชคเหล้านี่ก็
เฮ็ดไปเฮ็ดมาสุกค่าเครือซะ
เอาอันนี้ได้นี่ชนตีนเฮานี่
เครือใหญ่ใหญ่
สมต้นนั่นแหละเมืองในต้นกะ
ชนตีนเฮา เอาเบื้องขวาเฮาจับนี่เนาะนี่
เออ
สามสิบธงนาแม่น
เออ
สามสิบแสนเขาบ่เต็มเหล้าเก้าสิบธงเขาบ่เต็มเนียน
อ่า
เอาแหละ
เออ
กินบ่เชียบ่ทันฮอดเขาใหม่พี่น้องให้แลนมาหา
เอา
เขาเต็มผ้าเราบ่อยากเงินลำบากแต่มันบ่มีเป็นคนขายข้าวตักใช้เหล้าเต็มภูมิ
เออเต็มภูมิ
โชคอันนั้นโชคเหล้าอันนี้นะ
สุกเหล้าบ่นี่
โศกเหล้า
เออ โชคเหล้า
โศกเหล้าเข้าเนี่ยบ่คำไผ
เออโชคกันเหล้าเข้ากับทอดเหล้านี่
อืม
สามสิบธงนาแม่นสามสิบแสนเขาบ่เต็มเหล้าเก้าสิบธงเขาบ่เต็มเนีย กินบ่เชียบ่ทันฮอดเขาใหม่พี่น้องให้แลนมาหา เขาเต็มผ้าเราบ่อยากเพิ่นลำบากแต่มันบ่มี เป็นเศรษฐีย้อนเพิ่นขายข้าวตักใช้เหล้าเต็มภูมิเลยจ้า ตั้งใหม่อีกสามสิบธงนาแม่นอีกนี่นะ
เฮาจากเอาสันเอายาวมันบ่
อืม
อ่าอ่า
ไม่ผ่าก็ทอดเหล้านี่ละวะ
เออโชคทั้งชั้นมันนี่นะทั้งทั้งยาวบ่ได้โชคเขาจะโชคทั้งยาวถึงได้ด้ามมันก็โชคทั้งยาวแน่ทั้งชั้นแน่ นี่นะเรื่องเหล้านะอืม
บาง บางคนเพิ่นว่ามีโฉกเมียบ่
เอาเมียนี่ก็โชคคือกันแล้วเขาจะโชคก็ดีครับยัง
เนาะโชคนี่ได้ตัวจาน
โฉกเมียก็มีได้คำโฉกเมียน่ะ
เอามันมีอยู่อันนั้นอยู่น้ำอันนั้นในเฮือนคอยนี่
เอา เอาแล้ว
ก็มี
อันนี้กำมันนี่นั่น
เคยได้ยินแต่โชคผู้ผู้หญิงโชคผู้ชายแล้วโชคเมีย
อืมกำนี่ อืม
เอาโฉกโฉกเมียโฉกผู้สาวโฉกนั่นน่ะ
โชคเบิด
ถ้าว่าคนเตี้ยน่ะอันนั้นบ่เพิ่นเว้าน่ะเอาคนสูงๆแน่บ่
บ่ เขาจังว่าให้เอาเมียน่ะให้เอาถึกโชค
เออ
เออเอาถึกโชค มันเป็นไหนจังว่าโชค โชคได้ไหนว่าซั่นน่ะมันก็มีอยู่ตำรามันก็ดี
เอาแล้วโชคเมียก็มีบาดนี้
ในเฮือนค่อยมีอยู่อันตัวมันอยู่นะ หนังสือได้
อืม
เออ กำเนื้อมันนี่ว่า
มันก็มีเบิดแหล้วเนาะ
มีคือกันตุจ้า
เออ
มีฮอด
พิลึกเนาะ
กำหนึ่งนี่ก็
มีฮอดโศกหน้าโศกปืนเนาะ
อาตะ
โศกปืนโศกหน้าก็มี
อัน กำหนึ่งนี่เนาะกำหนึ่งนี่ก็ปูทื่นคุณ
โชคปืนนี่เออฉันได้ยินอยู่
โศกหน้ายิง
โชคหน้า
เออ
โศกหน้าก็มีคือกัน
เอาแล้ว
กำหนึ่งนะปูทื่นขึ้นนี่
ปูทุนคืน
กำที่สองนี่หญ้าหญ้าทื่นลง
อ้าว
อืม
มันก็บ่ฮอดใช้เทื่อแล้ว
เออ
ขึ้นขึ้นกับขึ้นลง
บ่แล้วนี่ แปลว่าเฮาเฮาแทกนี่เฮาเอาโปรตีนนี่เหยียบนี่นะนี่
ว้าว เอ
เหยียบเชือกนี่นิ่งขึ้นมานี่
อตะ
นี่พอดีอันอันนี้
พุงหน้าผาก
อันเออนะตีนผมย้อนนี่ตีนผมมัน
เอาตีนผมย้อน
เออตีนผมนอนนี่จำนี่แม่นบ่เขาเฉยผมไปแล้วมันอยู่นี่
อืม
แล้วเจ้าก็มาทบป่ะนี่ทบครึ่งนี่
อืม
ทบครึ่งแล้วก็กำนี่คือผู้คือผู้ชายนี่เอาเมืองชายนี่กำก้อนนี่
โชคเมีย อาตะ
ปูทื่นคุณนี่หญ้าทื่นลงนี่
อืม
มันก็
ปูทุนคืน
หากคนมันมันมันบ่จื้อบ่มันก็มีหลายความใด
โอ้โหก็นึกว่าเว้าสองความนี่นะ
ค่อย ค่อย ค่อยจะให้นั่นมันหัก
มันก็ต่อต่อไปเลยจนจบแล้วเนาะ
อาตะ
อืม ค่อยจะคิดให้พระเจ้าเบิ่งอยู่ดอกมันบ่มีเวลาหลายมื้อก่อนมา
ขดอกขไดเด้สาวประตูโชกกันว่าขไดดีกะ
มือหน้าเนาะตุจานเนาะ
โชคคือกันนะค่อยบ่จักอันนี้มีอยู่นะเออมันบ่มันบ่จื้อ
โชคคือกันได้กันใดกันเนาะโชคแม่คันใดโชคแม่คันใดเด้
มี อืม
นี่คือกัน
มีคือกัน
อ่าโชคถึงบ้านดีก็ดีโชคถึงบุดีก็
ค่อยบ่จื้อซื่อ
ขึ้นไปตกก็แห้งแล้ว
เอาแล้วเว้านำเว้าก็จบกันแล้ว โชคเบิดตั้งแต่กี้ฮอดเกียนฮอดหยังเพิ่นเฮ็ดเกียนเฮ็ดล้อเฮ็ดหยังมีแต่ความโชคเบิดแหละคนตะกี้น่ะ
งานดี มีแต่ความโชค
บ่มีดอกว่าสิไปเฮ็ด แล้วย่าเฮ็ดแล้วแล้วบ่มีบ่มี
อืม
คนตะกี้นั่น นับแต่กับทอดเทือนกับทอดเหล้า
อืม
โชคเกียนโชค
ตัดเสาก็ยังได้สูง
โอ้ย กกชอกกกเฉาน่ะมีเบิดเออ ฉันมันก็บ่มีอัน
ฮัลโหล
อันนั้นแล้ว เรื่องอัน